ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดU20 ลงฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนออกเดินทางไปประเทศอินโดนีเซีย เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ที่สนามซ้อมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแคมป์บางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ทีมชาติไทยชุดU20 ลงทำการฝึกซ้อมในช่วงเย็น โดยถือเป็นการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายที่ประเทศไทย ก่อนออกเดินทางสู่ประเทศอินโดนีเซียในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อเตรียมทำศึกการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 17 ถึง 29 กรกฎาคม สำหรับทีมชาติไทยชุดU20 อยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับมาเลเซีย บรูไน และสิงคโปร์ โดยทีมชาติไทยมีโปรแกรมทำการแข่งขันดังนี้ วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสิงคโปร์ วันที่ 22 กรกฎาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบรูไน และวันที่ 25 กรกฎาคม เวลา 15 นาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซีย